สวัสดีเจ้า เมนูวันนี้แม่จะแก๋งอ่อมจิ๊นงัวนะเจ้า กิ๋นผักกั๋นมาหลายมื้อหลายวัน วันนี้กิ๋นจิ๊นเหียพ่องนะเจ้า เอาเนื้อมาหั่นมาซอยเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นพอดีกำนะ เฮาจะใจ๊เนื้อติดมันหรือติดเอ็นนะเจ้า เอาข่ามาฟักบางๆ นะเจ้า ตามด้วยใบมะกรูดมาหั่นมาซอยเรียบร้อย ก็ไปหั่นต้นหอมผักชีนะเจ้า ย้ายไปหน้าเตาเนาะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะเจ้า กระเทียมลงไปเจียว เอาพริกแก๋งลงไปผัดไปคั่วนะเจ้า อันนี้ใจ๊เป๋นพริกแก๋งเมือง พริกแก๋งเหนือเนาะ เอาเนื้อลงไปผัดไปรวนนะเจ้า เนื้อเป๋นของดิบของคาวนะเจ้า ต้องผัดต้องรวนเหียก่อนค่อยใส่น้ำนะเจ้า เลือดเทลงไปนะ น้ำแก๋งจะได้เข้มข้นนะเจ้า ส่วนเพี้ยเนี่ยจะทำหื้อน้ำแก๋งขมอ่อมหล่อมนะเจ้า มาปรุงรสด้วยชูรส รสดีนะเจ้า เพิ่มรสเพิ่มชาตินะเจ้า คนคลุกเคล้าให้เข้ากั๋นนะเจ้า ได้ที่แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะเจ้า แก๋งเนื้อเนี่ยก็ใส่น้ำเยอะๆ แก๋งเมินเหียน้อยนะเจ้า เนื้อมันเหนียวเนาะ แล้วก็ข่าตี้เฮาฟักตะกี้นะเจ้า ใส่ลงไปเลยนะเจ้า ถ้ามีจะข่านก็ใส่จะข่านนะเจ้า ถ้าบ่มีก็บ่ต้องใส่นะเจ้า คราวนี้ก็รอเนื้อสุกเนื้อเปื่อยนะเจ้า ต๋ำเม็ดผักชีใส่ลงไปเนาะ แก๋งมันจะหอมขึ้นหอมขึ้นเลยนะเจ้า อันนี้ก็สุกเปื่อยเรียบร้อย ก็ต้นหอมผักชีนะเจ้า ใบมะกรูดใส่ลงไปนะเจ้า หอมขึ้นหอมขึ้นนะเจ้า มาชิมรสชิมชาติเนาะ บ่จางหยังก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า เมนูง่ายๆ นะเจ้า แก๋งอ่อมจิ๊นงัวแบบเมืองเหนือเจ้า